น้องเปียโนเปียโนโนจะไปไหนคะ
ดูอาหารที่ร้านค่ะ
นั่งรถมาเพิ่งตื่นเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนโอเคไหมแล้วค่อยเดินทางต่อ
ต้องเดิน
โห ชุดสวยจังวันนี้ หาคุณปู่
น่า
มันยังไม่ได้เข้าห้องน้ำมันเปื้อน
ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำห้องน้ำ
นางอนามัย
โอ้ห้องน้ำที่ปั๊มเปื้อนไม่ไม่เข้าแล้วลูก
มันแบบเลอะเทอะ
ใครมานอนตรงเนี้ยตัก
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อนเนาะ
นอนตรงตักใครอ่ะ
เนาะ
กินข้าวก่อนทั้งนั้น
หัดเลย
ที่นอนตรงตักใครเปียโน
อร่อยไหมลูก
ไม่ห้าบาทอ่ะ
โอ้ยสิบบาท
อ้าวเหรอ
เข้า
ไม่สิบบาทอ่ะ
อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
ฮะ
ไม่สิบบาทอ่ะให้ยัง
เอาใหม่เอาใหม่น้องๆอะไร เพื่อนเพื่อนๆ
เพื่อนๆหนูอยากเอาชามมากินข้าวเหนียว
อยากเอาชามมากินข้าวเหนียว
อยากกระชามกินข้าวเหนียวกินในถุงนั่นแหละ
ไม่อยากกินในถุงหรอก
คนเขามีจานกันไงเราอยากได้จาน
อ๋อเป็นโนไม่มีจานอยู่คนเดียวเหรอลูก
แม่ก็ไม่มีเนี่ยแม่ก็ถึงเราไปนอนเห็นไหมไม่เห็นต้องใช้จานเลยได้
เอาจานให้หนูมากินข้าวเหนียวหน่อย
เคี้ยวเคี้ยวข้าวไม่พูด
แดกให้กินข้าวเหนียวที่โน่นมันก็ไป
วันนี้เราอยู่กลางดง เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะขับรถกันไปต่อ โอเคไหม
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน แล้วจะหลับอีกไหม
เที่ยวจากค่ะอยากอยากอีกไม่อยากหลบ
หลับมาตั้งแต่บ้านนะเพิ่งตื่น เรากินอะไรอีกแล้วคะ
กินรสช็อกโกแลตวานิลาค่ะ
อะไรรสช็อกโกแลตวานิลาลูก
รสคือบราวน์ค่ะ นี่วันนี้ดาอยู่ข้างในค่ะ
อืมคือโคลามาร์ท
โคลามาส
ไปปู่ไปก็ได้มั้ง
โคลามาจากเซเว่นกูจะไปไหน
ไปห้องน้ำเหมือนกันอะ
อ่ะปูไปห้องน้ำแล้ว
ปูไปไหนแล้วอ่ะ ปูไปไหน
เอาเนี่ยคุยมาคุยกับเพื่อนๆต่อ
ปูไปห้องน้ำไหม
ใช่
ปูไปเอ๊ะ
เป็นโนตอนนี้ถึงโคราชแล้ว
โคราชแล้ว
อ่ากำลังจะขับรถไปนครพนม แวะพักกินขนมก่อน เหนื่อยไหมเนี่ย
ยังไง
ทำอะไรเหนื่อยลูก
โคลามา
กินโคลามัด
ก็เหนื่อย
กินโคลามัดเหนื่อยเฮ้ย
เป็นคออาล่า อินนำอ้ายจ้านะ
ไปอยู่สมุทรสำบายเขาก็ว่าเฒ่าเนาะ
สวนบ่ได้
สวนบ่ได้
มือเป็นโนเปื้อนหรือเปล่าลูกอย่าจับแก้มน้องนะคะ น่ารักไหม
จะเอาไหมล่ะ เอาไหม เอาน้องไปเลี้ยงด้วยไหม
อบอุ่นดีเนาะบ้านติดติดๆกัน
เอาน้องไปเลี้ยง
เจ๊
ขโมย
ด้วยไหม
แดงดูน้องอีเมลสิ
เขาบ่ได้
เอ๊ะตู่คนว่าเปียโนเข้าโรงเรียนหรือยัง
โอ้ยน้องเพิ่นว่าหนาเค็งเด้ย่อย่ออยู่
ไปสมัครแล้วพะนะ
เปียโน
จ้าเอ๋น้อง แล้วพะนะคนว่า
น้องมึงว่าหนาเค็งเด้ย่อย่ออยู่
ตายตายตาย
เขาเลยครับเขาเลยครับไปสมัครไป
อ๋อ
เอาไปโนเว้าลาวติลาวมานี่
เอ้ยจุ๊บแต่น้องนั่นแหละ ไม่เอา
กับครูกับเพื่อนหัวส่งรถส่งไปเลย
ไม่กิน
โอ้ อ่ะ
ปลา
เปียโนมาถึงธาตุพนมแล้ว กินข้าวก่อนนะคะเพื่อน
อืมเพื่อนๆหนูไอ้หนูกินน้ำไม่ได้นะคะ หนูต้องเอากระเทียบ ใช้กินข้าวหน่อยได้ไหมอะน้องๆ
ๆเอาตะเกียบด้วยเหรอ
เอาด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรารออาหารอยู่ หิวมากเลย
ไปแล้วไม่ต้องไปแล้วแม่ไม่ได้บวช
เปียโนจะไปไหนคะ
ไม่อยากเอาไข่เจียวหรอกไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไม่อยากเอาไข่เจียวหรอก
เอาหน่อยสิ
กินอะไร
เอาค่ะ
เปียโนมากินข้าวอะไรคะ กินข้าวกับอะไร
นี่คืออะไรคะ
ไม่ทานกับไข่เจียวค่ะ
อ๋อเป็นไข่เจียวกุ้งนะ โอเค
ไม่อยาก
กินผักด้วย เอากินผัก
เอาไข่เจียวให้หนูหน่อยค่ะไข่เจียวให้หนูเอาให้ใหม่
เอานี่นี่ปากมันเอา
เป็นโนอิ่มยังลูก
ยังค่ะน้องๆ
เนี่ยค่ะน้องๆ
ยัง ยังค่ะน้อง
น้องๆยังไม่อิ่มเลยค่ะ น้องๆยังจะกินปลาอีกค่ะ
พอแล้วค่ะ
ๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน
พี่ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอลาไปป้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย